สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ด้วยริบบิ้นสองสีนะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ กรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะ จะใช้อยู่ที่สองสี เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว แปดสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ แปด เส้นที่ความยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้า ในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา นี่นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะคะ นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามเส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมนี้นะคะ เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกกับช่องถัดมา เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกกับช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง จะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นนี้นะคะ พาดมาแบบนี้หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะแล้วค่อยดึงค่ะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมากลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งนับถัดจากเส้นของเขานะคะมาฝั่งด้านขวามือนะหนึ่ง สอง สามนี่นะคะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงตัวดอกช่องที่สามนี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะแล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมานะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เราสามารถเปิดกลีบริบบิ้นดูได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวดอกนะที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะคะ แล้วค่อยเสียบริบบิ้นลงมานะเปิดออกมาเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ ตัวนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมานะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ในแบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้นะคะ ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ในลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลย นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูกลีบให้สวยงามเลยนะ ในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเทียนฝรั่งแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ